การแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ การแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ พ.ศ. 2557 มีคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานในประเทศไทย 1,133,851 คนค่ะ น้อยกว่า พ.ศ. 2558 จำนวน 49,984 คนนะคะ พ.ศ. 2558 มีคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานในประเทศไทยกี่คนนะคะลำดับแรกเรามาดูวิธีคิดก่อนนะคะ พ.ศ. 2558 นะคะต่อมาค่ะ พ.ศ. 2557 นะคะ พ.ศ. 2557 มีคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานประเทศไทยกี่คนคะ 1,133,851 คนนะคะ แต่ทำไมคะ น้อยกว่า พ.ศ. 2558 จำนวนกี่คนเอ่ย 49,984 คนนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาเขียนอันดับแรกคือประโยคสัญลักษณ์นะคะทำไมคะ 1,133,851 บวกกับ 49,984 เพราะอะไรคะ เราอยากรู้จำนวนอะไรคะ คนต่างด้าวในพ.ศ. 2558 ว่ามีใบอนุญาตให้ทำงานประเทศไทยกี่คนใช่ไหมคะ คือการมารวมกัน วิธีทำอย่าลืมขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ บรรทัดแรกเขียนว่า พ.ศ. 2557 มีคนต่างด้าวเท่าไหร่คะ 1,133,851 คนนะคะ ต่อมาค่ะ บรรทัดที่2 พ.ศ. 2557 คนต่างด้าวน้อยกว่า พ.ศ. 2558 จำนวนกี่คนเอ่ย 49,984 คนนะคะ แล้วก็เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้1เส้นนะคะ ที่เป็นตัวบวกนะคะ บรรทัดที่3ค่ะ โจทย์ก็ถามหาอะไรคะ พ.ศ. 2558 มีคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานใช่ไหมคะ เราก็จะนำทำไมคะ2ตัวนี้บวกกันนะคะลำดับแรกนะคะ เราจะมาบวกหลักหน่วยก่อนนะคะ4บวก1ได้เท่าไหร่คะ5นะคะ ต่อมาค่ะ5บวก8เท่าไหร่คะ13ใส่3ทด1นะคะ ต่อมาค่ะ8บวก9เท่ากับเท่าไหร่คะ17 17บวกเลขทดอีก1เป็น18นะคะ18ใส่8ทด1ค่ะ ต่อมาค่ะ3บวก9เท่าไหร่คะ12บวกเลขทดอีก1เป็น13ใส่3ทด1นะคะ ต่อมาค่ะ3บวก4ได้7ทดอีก1เป็น 8 นะคะ ต่อมาค่ะ 1 บวกมีตัวไหมคะ มีตัวบวกไหม ไม่มีนำลงมาเลยค่ะ ต่อมาค่ะ 1 มีตัวบวกไหม ไม่มีนำลงมาค่ะ แล้วก็ขีดเส้นใต้กี่เส้นคะ 2 เส้นนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเท่าไหร่คะ 1,183,835 คนนะคะ ต่อมานะคะ การแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาการลบนะคะ มาดูโจทย์ปัญหากันก่อนเลยนะคะ เมื่อโลกและดาวพุธโคจรมาอยู่ใกล้กันมากที่สุด ระยะห่างจากดวงอาทิตย์ถึงดาวพุธประมาณ 57,910,000 กิโลเมตรนะคะ โลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณเท่าไหร่คะ 100 ล้าน ใช่ไหม 100 ล้าน 49 ล้าน 149 ล้าน 6 แสนกิโลเมตรนะคะ ดาวพุธอยู่ห่างจากโลกประมาณกี่กิโลเมตรนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามหานะคะ ประโยคสัญลักษณ์ทำยังไงเอ่ย นำมาทำไมคะ ลบกันนะคะ เพราะเราอยากรู้ว่าดาวพุธอยู่ห่างจากโลกกี่กิโลเมตรนะคะ ก็นำ 149 ล้าน6แสนมาลบกับ 57 ล้าน9แสน1หมื่นนะคะ วิธีทำขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ วิธีทำบรรทัดแรกเขียนว่า โลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 149 ล้าน6แสนกิโลเมตรนะคะ ต่อมาค่ะบรรทัดที่2เขียนว่าอะไรคะ ดาวพุธอยู่ห่างจากโลก ขอโทษนะคะ ดาวพุธอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 57 ล้าน9แสน1หมื่นกิโลเมตร อย่าลืมใส่เครื่องหมายลบนะคะ ต่อมาบรรทัดที่3โจทย์ถามหาอะไรคะ ดาวพุธอยู่ห่างจากโลกประมาณ เรามาลบกันค่ะ ลำดับแรกเราต้องลบอะไรคะ หลักหน่วยก่อนนะคะ 0 ลบ 0 ได้ 0 ต่อมาค่ะ 0 ลบ 0 ได้ 0 0 ลบ 0 ได้ 0 0 ลบ 0 ได้ 0 ต่อมาค่ะ 0 ลบ 1 ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ต้องทำการขอยืม 6 มา 1 ก็เหลือเท่าไหร่คะ 5 นะคะ ตรงนี้ก็เหลือ 5 ตัวนี้เหลือเท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้เป็น 10 นะคะ 10 ลบ 1 เหลือ 9 นะคะ เมื่อกี้ตัวนี้เรายืมไปเท่าไหร่คะ 5 เหลือ 5 ใช่ไหมคะ 5 ลบ 9 ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ต้องไปขอยืม 9 มาอีก 1 ก็เป็นเท่าไหร่คะ 15 15 ลบ 9 ก็เหลือเท่าไหร่คะ 6 ค่ะ 9อ๋อเมื่อกี้เราถูกขอยืมไปแล้ว1ก็เหลือ8 8ตรงนี้เป็นเลขอะไรนะคะ8ลบ7เหลือเท่าไหร่คะ1ค่ะต่อมาค่ะ4ลบ5ได้ไหมไม่ได้นะคะต้องมาขอยืม1มาเป็น14 14ลบ5เหลือเท่าไหร่เอ่ย14ลบ5เหลือเท่าไหร่คะ9นะคะใส่เลข9ขีดเส้นใต้กี่เส้นเอ่ย2เส้นนะคะ ดังนั้น คำตอบข้อนี้ก็คือเท่าไหร่คะ91,690,000 90,000อะไรคะตรงนี้ต้องเป็นหน่วยเป็นอะไรเอ่ย กิโลเมตรนะคะ อันนี้คุณครูพิมพ์ผิดนิดนึงนะคะเดี๋ยวครูแก้ให้เลยนะคะ หน่วยต้องเป็น กิโลเมตรนะคะ